สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาให้ชมรากของต้นบุษชมพูนะคะ ที่เราชำเอาไว้ค่ะ ต้นบุษชมพูต้นนี้ตัดชำรากได้ประมาณ 1 เดือนค่ะ มีใบมา 3 ใบนะคะ ดูกันนะคะว่ารากของน้องอะค่ะ ชำไว้ในทรายในตู้อบธรรมดาค่ะ แต่ตู้อบเราอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ เห็นไหมคะ รากน้องชอนไชไปยาวมาก เห็นไหมคะ นี่กว่าจะดึงออกมาได้นะคะ ไม่สามารถดึงแบบตรงๆได้ต้องค่อยๆเอามือเขี่ยๆไปแต่มันง่ายอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาเป็นทรายเห็นไหมคะ รากน้องพร้อมเจริญเติบโตแล้วก็ลงกระถางได้เลยนะคะ แบบนี้คือพร้อมปลูกแล้วก็โตต่อได้เลย เพราะว่าการชำทรายเขาจะมีรากฝอยมาทันที เขาจะแตกต่างจากการชำน้ำค่ะ นี่ไงคะ บุษราคัมช่วงนี้ชำง่ายค่ะ เขาเป็นฤดูฝนใช่ไหมคะ ความชื้นสัมผัสในอากาศสูงมาก เราก็จะชำไม้เล็กๆก็จะซุกๆ เห็นไหมคะ ข้างบนก็จะเป็นไม้โต เป็นบุษราคัมเหลืองพีชที่ชอบแสง เขาเด้งติดหมดแล้วนะคะ แล้วก็นี่บุญบุตรชมพูที่ซ่อนแอบไว้ เป็นไม้ที่ชำหมดเลยค่ะ แต่บุตรชมพูได้นะคะ พอเขาเริ่มชำติดแล้วรากเดินยึดวัสดุปลูกแล้วเราก็ออกมาหาแสงได้ เห็นไหมคะ รากน้องมีรากฝอยเยอะมาก พร้อมหาอาหาร พร้อมเจริญเติบโตต่อได้แล้วค่ะ อย่างเงี้ยไม่ชะงักแน่นอน แล้วใบเล็กเนี่ยเราจะดึงออกนะคะ เพราะว่ารากของน้องค่ะทะลุมา2รากในตรงใบเล็กๆแล้ว เนี่ยค่ะ